อยากให้ทุกคนคิดใหม่ฟังใหม่ว่าใครที่บอกว่าไซบีเรียนดื้อไซบีเรียนแบบมีกำลังเยอะมีแรงเยอะไม่จริงเลี้ยงไซบีเรียนเหมือนเลี้ยงชิวาว่าทุกคนก็อยากจะฝากไปแค่นี้แล้วก็วันนี้อย่าลืมกดได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย
ของวุ่นวายสตอรี่น้องไม่ดื้อน้องไม่ดื้อจริงๆเราสอนให้น้องขอมือถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนดูนี่ขอมือ
เนี่ย
มือ มือมาแม่นแก้วเอาใหม่เมื่อกี้อาจจะเป็นความผิดพลาดอันนี้ของจริง
ใช่ไม่ใช่
โอ้ขอมืออันนี้คือขอมือเหรอหาเรื่องกูบอก ก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพความน่ารักความประทับใจแบบนี้ว่าจริงๆน้องไซบีเรียนไม่ใช่แค่ดื้ออย่างเดียวนะครับน้องน่ารักน้องทำตามคำสั่งตลอดเนี่ยขอมือก็ได้ฟัน <laughs> บอกว่าเบิ้งแม่เบิ้งขอมือก็ได้ฟันนะครับทุกคนอืมรักรักรักรู้แล้วทุกคนรักหนูทุกคนรักหนูอ้าอ้าอ้า อ้าอ้า อุ้ยเป็นรอยเขี้ยวเลยน้องน่ารักนะครับทุกคนน้องพูดรู้เรื่องทุกตัวเลย เขาคาดเราเด้ เขาคาดโอ้ยโอ้ย โอ้ย กินกินเยอะๆนะกินนั่งกินนั่งกิน
กินเบิร์ดเลยแม่สองสี่กับมันแม่
นั่งกินเยอะๆแล้วนั่งกินเยอะๆกินข้าวนะลูกนะกินข้าวนะกินข้าวลูกสาวกินข้าวกินข้าว แม่นหยัง
อันนี้อันนี้อ่ะ
อยากมีส่วนรวมน้องเขาตี
อันนี้น้ำเย็นลูกอ่ะ
อยากมีส่วนรวมน้องเขาสุยาง
กินน้ำนะคะบุญแต่เห็นว่าหมาเขากินน้ำอ่ะ
รู้จักพี่สาวกินน้ำแล้วพี่สาวกินน้ำแล้วพี่สาวกินน้ำพี่สาวกินน้ำโอ้ยพี่สาวโอ้ยจักรจี้พี่สาวโอ้ยจักรจี้ ไอพี่สาวกินน้ำเนี่ยพี่สาวกินน้ำพี่สาวกินน้ำนะพี่สาวกินน้ำพี่สาว ไม่เอาสวยสวยสวยให้เขาเจ้าเข้ามากินน้ำด้วยไม่เอาสวยสวยไม่ทะเลาะกับผัวนะ พี่สวยนะพี่น้องกัดแต่ผัวสวยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้ให้สวยกินให้สวยกินให้สวยกิน
อ่ะลูกอ่ะ
พอน้องกินเสร็จน้องก็จะนอนนะครับทุกคนน้องไม่คือน้องไซบีเรียนบ้านเราไม่เคยดื้อเลยอันนี้เราพูดจากความจริงใจน้องไม่เคยดื้อเลยทุกคนน้อง
ในหอมหน่อยที่มันจะเชื่อฟังไหมหอมใหญ่หน่อยหอมใหญ่หน่อย
เย้ น่ารัก
มึงเก่งท่านวะบักเหนียว
คือน้องไม่เคยดื้อเลยจริงๆทุกคนอยากจะบอกว่าใครที่บอกว่าไซบีเรียนดื้ออยากให้ดูคลิปวุ่นวายสตอรี่แล้วก็ข้าวเจ้าหมากวนตีนน้องเรียบร้อยมากถึงเวลากินน้องก็ตื่นขึ้นมากินถึงเวลาเล่นน้องก็เล่นถึงเวลานอนน้องก็นอนไม่มีหรอกที่จะปีนรั้วปีนหลังคาบ้านปีนกำแพงไม่ใช่สุนัขบ้านเรานะเพราะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้น
เราเลี้ยงน้องมาดี
ตั้งแต่น้องเกิดมาเด็กๆอ่ะเราสอนให้น้องขอมือ
แสดงว่าวันนั้น
เราสอนให้น้องขอมือถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนดูนี่ขอมือ
เนี่ย
มือ มือมาเป็นแขวมือ
ขอมือ
เมื่อกี้เอาใหม่เมื่อกี้อาจจะเป็นความผิดพลาดอันนี้ของจริง ข้าวสักอาจจะแบบอิ่มแล้วง่วงนอนทุกคนดูนี่ขอข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวคือพร้อมมากคือข้าวเหนียวเขาจะค่อนข้างเป็นหมาที่เชื่อฟังมากๆเลยอายาบาลลองขอมือดูไม่เชื่อน้องให้ทันทีเลย
ขอมือหน่อยลูกขอมือขอมือขอมือเอาหอมแก้มลูก มองบาปน้ำกูเหม็น
นอกจากกิน
เอาลูกอ่ะ
นอน
ข้าวเหนียว
ขี้เยี่ยว
กินข้าว
หนูก็ทำอะไรไม่เป็นอีกเลยใช่ไหมอันนี้มืออันนี้มือเก่งไม่ใช่ไม่
ข้าวสวย
ใช่ไม่ใช่
โอ้ขอมือ อันนี้คือขอมือเหรอหาเรื่องก่อน บ่อิ่มติ มึงบ่อิ่มติ ฮะ ไม่อิ่มเหรอ เอโอเคโอเคก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพความน่ารักความประทับใจแบบนี้ว่าจริงๆน้องไซบีเรียนไม่ใช่แค่ดื้ออย่างเดียวนะครับน้องน่ารักน้องทำตามคำสั่งตลอดเนี่ยขอมือก็ได้ฟัน <laughs> ขอวัดเบิ้งแม่เบิ้งขอมือก็ได้ฟันนะครับทุกคนอืมรักรักรักรู้แล้วทุกคนรักหนูทุกคนรักหนูอ้าอ้า
อ้าวอ้าว
อ้า อุ้ยเป็นรอยเขี้ยวเลยน้องน้องน่ารักน้องน่ารักน้องพูดรู้เรื่องเออ อุ้ย น้องน่ารักนะครับทุกคนน้องพูดรู้เรื่องทุกตัวเลย อ่ะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วน้องน่ารักอันนี้มันคือการแสดงมันคือการแสดงนะครับทุกคนจริงๆน้องเชื่อฟังทุกคำสั่งสอนของเราเลยนะฮะก็ อยากให้ทุกคนคิดใหม่ฟังใหม่ว่าใครที่บอกว่าไซบีเรียนดื้อไซบีเรียนแบบมีกำลังเยอะมีแรงเยอะไม่จริงเลี้ยงไซบีเรียนเหมือนเลี้ยงชิวาว่าทุกคนก็อยากจะฝากไว้แค่นี้แล้วก็วันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะให้วุ่นวายสตอรี่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวาย ของวุ่นวายสตอรี่น้องไม่ดื้อน้องไม่ดื้อจริงๆน้องไม่ดื้อเลยจริงๆทุกคน สำเนียงไซบีเรียนเอ้ยประมาณสำเนียงชิวาว่าไปทุกมือนี่เวลาเขานอนมันกลับมานอนนะพ่อมันกลับมาอ้อนพ่อพี่น้อง อีหลีอยากให้พี่น้องลองเรียกเบิ้งพี่น้องจะได้บ่เหงาน้องเป็นเด็กดีน้องน่ารักตื่นเช้ามาเนี่ยนะน้องวิ่งไปอ้อนแบบกดก็ต้องจริงๆทุกคนทุกคนไม่ต้องวิ่งเหนื่อยตามเวลาเปิดประตูบ้านน้องไม่ออกจริงๆเอาล่ะทุกคน ปิดช่องอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้แบบอาจจะเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคในกล้องมันมัวใช่ป่ะทุกคนใส่แบบตากล้องให้เราตอบไม่ใส่เอฟเฟกต์ไงอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เอาอีกเอาอีก
เขาปิดกล้องแล้วเขาปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องนะกูเศร้าเลย
เขาปิดกล้องแล้ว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 ลูก
โคตรอีหลีเลย
เขาปิดกล้องแล้วเขาปิดกล้องแล้วไม่มีถ่ายต่อแล้วลูกไม่มีถ่ายต่อแล้ว
อีสวยกับมาปวดจะหลังเนอะ
เอาเตา
ข้าวสวย
เขาคัดเหรอเด้ เขาคัดไอ้ไอ้ มาเขาเจ้ามันอีสวย